สวัสดีครับ พา เจ้าสายฟ้านะครับ มาเยี่ยมดูเจ้าหนึ่งเดียวนะครับ เจ้าหนึ่งเดียวของเพื่อนนะครับ ป่าร้อยนะครับนี่ เชื่องครับเชื่องอย่างกับลูกผสม อย่างกับไก่ต่อธรรมดานะครับตัวนี้ นะครับหนึ่งเดียวครับป่าร้อยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับเห็นไก่ ตัวผู้ไม่ได้นะครับ นะครับ เจ้าสายฟ้า ส่วนนี้ เจ้าหนึ่งเดียวของเพื่อนนะครับ ป่าร้อยนะครับตัวนี้ ดูครับ คนที่ไม่ เห็นว่าจับมาจับปลาคงไม่คิดว่าจะเป็นไก่ป่านะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมกับเพื่อนไปจับมานะครับ สายฟ้า ต่างกันมากเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าอยู่กับ ไก่ต่อก็ ดูทรงก็สวยอยู่นะครับแต่ถ้ามาอยู่กับไก่ป่าปุ๊บนี่ คนละทรงเลยครับนี่ ดู